สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือการเปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้จริง ๆ ค่ะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ย มีไอเดียงานฝีมือเยอะเลยค่ะ น่าจะสัก 20 อย่างได้ที่สะท้อนว่าสินค้าทำมือเนี่ยความต้องการมันยังดีอยู่นะคะ ยังโตได้อีก
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ว่าทำอะไรขายดีนะ แต่มันคือทำยังไงมากกว่า ให้งานของเรามันโดดเด่น แล้วก็ทำกำไรได้จริง ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาเคล็ดลับที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ จากข้อมูลพวกนี้มาให้ผู้ฟังได้ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ
งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มีไอเดียหลากหลายกลุ่มมากเลยนะคะ ทั้งกลุ่มที่แบบดูแล้วน่าจะกำไรดีเป็นพิเศษ กลุ่มที่เน้นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ หรือแม้แต่งานฝีมือตามฤดูกาล แล้วก็พวกงานไม้ มีอันนึงที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือ printables ค่ะ พวกไฟล์ดิจิทัลให้ลูกค้าพิมพ์เอง คือแทบไม่มีต้นทุนเริ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ Printables นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการใช้ช่องทางดิจิทัลให้เป็นประโยชน์เลยนะ คือสร้างครั้งเดียวแต่ขายซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่ต้องมานั่งสต็อกของเลย แค่เราต้องออกแบบให้มันตรงใจกลุ่มเป้าหมาย เช่นพวก planner design minimal หรือใบงานกิจกรรมสำหรับเด็กอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ กลับมาที่กลุ่มที่ทำกำไรสูงก่อนนะคะ นอกจาก printables แล้วก็มีพวกเครื่องประดับทำมือ เหมือนเดี๋ยวนี้แค่สวยอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วเนาะ ต้องมีการใส่เรื่องราวเข้าไปด้วย หรือสร้างสไตล์ที่มันชัดเจนมากๆ อย่างที่ข้อมูลพูดถึง SWT Handmade Jewelry ที่ทำสไตล์ชนพื้นเมืองซูนี่ อันเนี้ยก็สร้างความต่างได้เยอะเลย
ใช่ครับ การเล่าเรื่องเนี่ยแหละครับ เป็นตัวเพิ่มเรียกว่ามูลค่าทางใจก็ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพัน ไม่ใช่แค่ซื้อของแต่เหมือนได้ซื้อเรื่องราว วัฒนธรรม หรือแรงบันดาลใจที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราสามารถตั้งราคาที่สูงขึ้นได้ สมเหตุสมผลกับคุณค่านั้นครับ
แล้วก็มีเทียนหอมที่แบบปรับแต่งพิเศษได้ อันนี้น่าจะเหมาะกับตลาดของขวัญมาก ๆ เลยนะคะ การสร้างแบรนด์ให้ดูดี มีเรื่องราวอย่าง Little Karma Co ที่เขาเน้นเรื่องประสบการณ์ตอนแกะกล่องของขวัญ หรือการที่เราแบบว่าปรับกลิ่น สี หรือใส่ข้อความพิเศษให้ลูกค้าได้ มันเพิ่มความรู้สึกพิเศษเข้าไปอีกเนาะ
หัวใจสำคัญตรงนี้เลยคือ personalization ครับ การทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เออสินค้าชิ้นเนี้ยมันทำมาเพื่อเขาโดยเฉพาะจริง ๆ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆเลย บวกกับการสร้างแบรนด์ที่คนจดจำได้ด้วย
ค่ะ อีกอย่างในกลุ่มนี้ที่น่าสนใจก็คือผลิตภัณฑ์ความงามโฮมเมด อันนี้ก็ตอบโจทย์กระแสรักสุขภาพ สินค้าออร์แกนิกได้ดีเลย การที่เราควบคุมส่วนผสมเองได้ สร้างสูตรเฉพาะ เช่นสำหรับคนวีแกน หรือคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ อย่าง Mama Bears Naturals ที่ทำแล้วก็ให้ข้อมูลส่วนผสมชัดเจน อันนี้สร้างความน่าเชื่อถือได้ดีเลยนะคะ
ครับ ความโปร่งใสเรื่องส่วนผสมนี่สำคัญมาก แล้วก็การเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market เนี่ย ถือเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆครับทำให้เราสร้างความแตกต่างจากแบรนด์ใหญ่ ๆ ในตลาดได้ชัดเจน
ทีนี้ลงมาดูไอเดียที่เน้นเรื่องเอกลักษณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ งานถักโครเชต์เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่พวกเสื้อผ้าผ้าพันคอแล้วนะคะ แต่เห็นมีทำเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักของแต่งบ้านดีไซน์เก๋ๆ เหมือนที่ Constellation Crochet ทำ การเลือกใช้ไหมพรมหรือวัสดุแปลกใหม่ หรือทำเป็นคอลเลกชันที่มันส่งเสริมกันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ เอกลักษณ์นี่แหละครับ เป็นกุญแจสำคัญเลยในการสร้างความแตกต่างในตลาดทำให้เราไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคาอย่างเดียว ลูกค้าบางกลุ่มเขายอมจ่ายแพงขึ้นนะ เพื่อดีไซน์หรือคุณค่าทางศิลปะที่ไม่เหมือนใคร
จริงค่ะ เช่นเดียวกับพวกภาพวาดบนผ้าใบ การมีสไตล์ที่คนเห็นแล้วอ้อจำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภาพวิวสีนุ่มๆ หรือแนว abstract จัดจ้านไปเลย การเพิ่มเทคนิคพิเศษอย่างพื้นผิว หรือใช้สีเมทัลลิก แล้วก็เล่าที่มาของแรงบันดาลใจเบื้องหลังภาพ ก็ดึงดูดลูกค้าได้ดีเหมือนกัน
การสร้าง Signature Style หรือลายเซ็นเฉพาะตัวเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ครับสำหรับงานศิลปะ มันทำให้งานของเรามีค่ามากกว่าแค่ภาพวาดธรรมดาธรรมดา
หรืออย่างกระเป๋าผ้าที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่เราเพิ่มประโยชน์ใช้สอยเข้าไป เช่น มีช่องเก็บของเยอะๆหน่อย มีบุซับในกันกระแทกสำหรับแล็ปท็อป หรือเลือกใช้วัสดุที่แบบรักโลกไปเลย หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้ระบบ Print on Demand อย่างที่ Wander the World ทำ คือพิมพ์ลายตามสั่งเมื่อมีคนซื้อเท่านั้น อันนี้ก็ดีตรงไม่ต้องแบกสต็อกเลย
ครับ การเพิ่มฟังก์ชัน หรือการเลือกใช้วัสดุที่มันสอดคล้องกับค่านิยมของลูกค้า อย่างเรื่องความยั่งยืน sustainability เนี่ย เป็นวิธีสร้างความได้เปรียบที่ดีเลยครับ ตอบโจทย์ลูกค้าสมัยใหม่ได้
แล้วพวกงานฝีมือตามฤดูกาลล่ะคะ อย่างของแต่งคริสต์มาส หรือ bath bomb วาเลนไทน์หรือพวกงานไม้ มีเคล็ดลับอะไรน่าสนใจบ้างคะ
สำหรับสินค้าตามฤดูกาลเนี่ยจังหวะเวลาคือสำคัญที่สุดเลยครับ ต้องวางแผนผลิต วางแผนโปรโมทล่วงหน้านานหน่อย อาจจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไป อย่างที่ข้อมูลบอกคือมี QR code ที่ลิงก์ไปหาข้อความพิเศษ หรือ playlist เพลงก็ได้นะ น่ารักดี ส่วนงานไม้ จุดเด่นคือความเป็นธรรมชาติ ความคลาสสิกของวัสดุ แล้วก็ความทนทาน อาจจะเป็นของเล่นไม้ที่ช่วยเสริมพัฒนาการเด็กๆ หรืออุปกรณ์สำนักงานไม้เท่ๆ ที่เพิ่มฟังก์ชันทันสมัยเข้าไป เช่น มีที่ชาร์จไร้สายในตัวอะไรแบบนี้ครับ
อืม น่าสนใจค่ะ พอเรามีไอเดียสินค้าแล้วคำถามยอดฮิตต่อมาก็คือ แล้วจะขายที่ไหนดีล่ะ ตัวเลือกมันเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเปิดเว็บตัวเอง ขายบน Etsy Amazon Handmade หรือใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Instagram Facebook หรือไปออกตลาดนัดงานคราฟต์
ครับ การเลือกช่องทางเนี่ยต้องกลับมาดูที่ตัวสินค้ากับลูกค้าเป้าหมายของเราเป็นหลักเลยครับ ว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน ถ้าสินค้าเราเน้นรูปสวยๆ ถ่ายรูปขึ้น Instagram ก็อาจจะ work มาก ถ้าอยากเข้าถึงลูกค้าต่างประเทศเลย Etsy ก็น่าสนใจ แต่ก็ต้องดูเรื่องค่าธรรมเนียมด้วย เว็บไซต์ตัวเองเนี่ยดีตรงที่เราควบคุมได้เต็มที่ แต่ก็ต้องใช้แรงโปรโมทเองเยอะหน่อย ส่วนใครที่แบบงบน้อยๆ อยากเริ่มแบบต่ำกว่าสัก3,000 บาท 100 ดอลลาร์ ไอเดียอย่าง printables เครื่องประดับง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้วัสดุแพง งานโครเชต์หรือมาคราเม่ก็เป็นไปได้นะครับ เริ่มต้นได้ไม่ยาก
แล้วเรื่องการตั้งราคาก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เห็นมีคำแนะนำคร่าวๆว่าอาจจะเริ่มจากต้นทุนวัสดุ plus ค่าแรงแล้วคูณสัก 3
อ่าใช่ครับ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย เพื่อให้ครอบคลุมกำไร แล้วก็ค่าใช้จ่ายแฝงอื่น ๆ ที่เราอาจจะลืมนึกไป แต่ก็ต้องไม่ลืมดูราคาของคู่แข่งในตลาดประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อย่าประเมินค่าความเป็นเอกลักษณ์ หรือเรื่องราวที่เราใส่ลงไปในงานฝีมือของเราต่ำเกินไป
ค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่ามีโอกาสมากมายเลยนะคะ ที่จะสร้างรายได้จากทักษะงานฝีมือที่เรามี แค่เราต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ สร้างเรื่องราว ควบคุมคุณภาพสินค้าให้ดี แล้วก็ทำการตลาดให้มันถูกจุดถูกกลุ่มเป้าหมายเนาะ
ถูกต้องเลยครับ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็ย้ำตรงกันว่า ให้เริ่มจากเล็กๆก่อน ทดลองตลาดไป เรียนรู้ไป ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ไม่มีใครที่แบบเริ่มทำแล้วสำเร็จเปรี้ยงปร้างตั้งแต่วันแรกหรอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำนี่แหละครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ การที่เราเอาทักษะฝีมือแบบดั้งเดิมๆเนี่ยมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างพวก QR code หรือการปรับแต่งสินค้าผ่านช่องทางดิจิทัลที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ มันอาจจะกำลังนำไปสู่มิติใหม่ๆ หรือหมวดหมู่ใหม่ๆ ของวงการแฮนด์เมดในอนาคตที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็น่าสนใจดีค่ะ